วันนี้พามาเวลมาเรียนรู้ธรรมชาติแบบสนุกสุดเหวี่ยงตั้งแต่บ่าย 2จนถึง6โมงเย็นที่ฟาร์มลุงอ้วน ที่นี่มีทั้งดินน้ำลมโคลนและสัตว์ต่างๆได้จับกันแบบใกล้ชิดมาดูกันว่ามาเวลจะผ่านด่านต่างๆไหมมาลุ้นไปพร้อมกัน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฟาร์มลุงอ้วนอยู่แถวบางใหญ่นะครับสวนสนุกธรรมชาติเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะนี่ทุกคนข้างในก็โอ้โหมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนี่มาเวลรออยู่ตรงนี้แล้ว ดูชุดซะก่อนนี่ รอด้วยนะไปลูกลุย
ก่อนที่จะไปทำกิจกรรม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง400,000เลย
เวล ช่องมันคนติดตามล้านกว่าอยู่แล้วลูก จะให้คนติดตามเลือด400,000โอ้ยข้างในคนเยอะมาก วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับเป็นวันเสาร์เดี๋ยวเราลงทะเบียนกันก่อนนะครับ วันนี้มาเวลก็ได้ทำกิจกรรมพร้อมๆกับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆที่มาหลายสถานที่พร้อมที่จะลุยกันยังครับ
พร้อม
นี่กล้องอยู่นี่ <laughs> กล้องอยู่นู่น FC ขอถ่ายรูป ดูอะไรอยู่อ่ะลูกตุ๊กแกเหรอลูก
ตุ๊กแกจระเข้
ก่อนเราจะทำกิจกรรมกันนะครับก็มีช่างถ่ายภาพด้วยเราเพิ่มช่างภาพไปด้วยใช่ไหม
ใช่เราเพิ่มช่างภาพด้วย เก็บภาพถ่ายเวลาเราแบบทำกิจกรรม3คนไม่มีเวลาถ่ายหรอกเชื่อจ้างช่างภาพดีกว่า
อ้าวเวลไปนู่นแล้ว <laughs> ไม่รอเลย
เขาให้เด็กขึ้นไง
อ๋อ
พี่มาเวลขอเย่หน่อยทั้งหมดเย่หน่อย3 2 1เย่
บอกก่อนเลยว่ากิจกรรมเนี้ยตั้งแต่บ่าย 2ถึง6โมงเย็นคิดดูว่าจะมีกี่ด่าน
ชนิดสุดท้ายตัวแบบนี้เลย
ไม่รอดแน่มาเวลวันนี้โดนแน่นอนไม่รอดแน่ไม่รอด
เขาเรียกมันว่าตะ
อะไรครับมาเวลตอบเลยตะคบ
ตะขบนี่เป็นผลไม้
ไม่ใช่แล้ว
เขาเรียกมันว่าตะ
อะไรครับตะโขง
ตอนนี้กำลังเรียนรู้เรื่อง
โดยปกตินะอายุเท่ากันนะ
จับจระเข้
ตัวผู้เนี่ย
ตื่นเต้น
บ้านน้องวาลินบ้านน้อง
กล้องพี่ปุ้มลูกมองกล้องพี่ปุ้มนี่นะครับ
จูนนะครับ
น้องหน่อย
อุ้ยกล้าจุบด้วย กล้าจุบด้วยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้จุบจระเข้ครั้งแรกในชีวิต
รสชาติปกติ
ไม่ได้ให้ชิมให้จุบ
เข้ามาถ่ายเลยครับ
ไม่มีกลิ่น
ขยับเข้ามาถ่าย
ปกติ
กลัวไหม
ไม่กลัว
โอเค
อุ้ยเก่งจังเลยเก่งจัง ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันด้านต่อไปเลยเนาะ
ตรงไหนทุกคนนี่ จุดอ่อนของจระเข้อยู่ตรงนี้ครับ จมูกของจระเข้ไม่ว่าจะตัวโตแค่ไหนนะจมูกนุ่มเหมือนเดิมฉะนั้น
เอาจระเข้ตัวหนึ่งกลับบ้านไหม ไปเลี้ยงไว้ที่บ้านเฝ้าปลาไม่ให้ปลาหนีเที่ยว
อยู่แบบไหนครับ หน้าผา
หนีไม่ได้เลย
ให้ควรพักเหนื่อยสาม
เอาละครับตอนนี้เราก็มากันที่ด่านที่2นะครับแต่ละคนแบบต้องแข็งแรงมากๆนะครับถึงจะขึ้นมาได้ ดูฮะ ฮึบฮึบ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งของผู้หญิงนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นของผู้ชาย มาแล้วมาเวลมาแล้ว นี่ สำเร็จ ไปเราไปลุยกันด่านต่อไปดีกว่าวันนี้ด่านที่2เองนะหิวแล้วเหรอครับ
เติมพลังหน่อยเดี๋ยวพลังกระโดดข้ามกระโดดสั้นไม่ได้จมน้ำมาดิ
โอ้ย
แล้วกบเนี่ยคุณต้อมอยากรู้ว่าเขาเป็นสัตว์บกหรือเป็นสัตว์น้ำเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่ง มาเวลกบใช้อะไรกินอาหาร ลิ้นไหนขอดูลิ้นกบหน่อยทำลิ้นกบให้ดูหน่อยอุ้ยทำไมลิ้นกบมันยาวจัง เอามาเวลเปิดปากสองมือสองมือเปิดปากเปิดไม่เอาลิ้นไปก่อนเอาเลยเอาไม้เปิด ปากกบเปิดปากกบไม่โอ้โหไม่ได้มาเวลบอกไม่ได้ที่เราเปิดปากกบไม่ได้เพราะว่ากบเขาเป็นสัตว์ที่ห่วงลิ้นตัวเองมาก
มาแล้วครับ ลุย โอ้โห เอาละครับด่านต่อไปจะเป็นการโหนเถาวัลย์นะครับโอ้โห แต่ละคนผ่านไปได้ด้วยดีนะครับยังไม่มีใครตกน้ำเลย ฮึบอุ้ย เอาแล้วตามมาเวลแล้ว เอ้ยมีการเย้ยด้วยเย้ยเย้ยเอาไปจบตรงโน้น ตอนนี้เราก็เดินตามลูกอยู่นะเพราะว่าตามไม่ทันเลยตอนนี้เราต้องมาทางลัดนะครับ เสียวลื่น ด่านนี้ก็จะเป็นการข้ามสะพานโดยที่จะมีเชือกแค่2เส้นเองนะครับแต่ละคนข้ามมากันได้ด้วย โอ้โหยังไม่เปียกน้ำเลยนะครับชุดไม่เปียกแต่เสื้อเปื้อนนะครับ โอ้ลุย จัดไปครับ อุ้ย ปีนได้ด้วย ด่านนี้จะเป็นเหมือนด่านค่ายทหารเลยนะครับต้องคานมานะครับ
แล้วรองเท้าอ่ะ
แล้วป๊าป๊าจะข้ามไปยังไงล่ะเนี่ยทีนี้อ๋อนู่น ทางลัดผู้ใหญ่ใครที่จะมาถือกล้องถ่ายให้ลูกนะครับต้องไวนะโอ้โห บ่อใหญ่ด้วยบ่อนี้ ขอข้ามก่อนโอ้ยไอเราก็ตัวหนักด้วยดิ ไม้จะหักไหมเนี่ย ไปกันต่อเลยครับตอนนี้ มามีก็ตามมาเวลไปแล้ว ป๊าป๊าตามไม่ทันนะครับด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรเรามาดูพร้อมกัน
พี่แล้วอะไรอ่ะ
เต้าตุ๊กตา
อุ้ย
อุ้ยมีเรือด้วย เรือสำเภา ใช่ปะเนี่ยหรือว่าเสาอากาศเนี่ย หุยด่านนี้แบบบรรยากาศดีมากโห
โอเค
มาแล้ว
โอ้ยตัวนี้คืออะไรก่อน อะไรมะเขือเทศอะไรมะเขือเทศ นกอะไร
โอ้โหโอ้โห โอ้โหกอดเลยเอาล่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเล่นน้ำกันแล้วก็ต้องใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนี่ด่านยากนะครับระวังเปียกนะครับ
ไม่อยาก
โอ้โหโชว์ด้วยไม่ยากเดี๋ยวเราดูพร้อมกัน มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราดักรอตรงปลายทางดูซิว่าจะเปียกไหม ไม่เปียกนะครับ
จะเปิด ตั้งหลัง
มาแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาข้ามน้ำกันแล้วดูดิว่ามาเวลจะลื่นไหมโอ้โห โอ้โห ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ด่านต่อไปเราจะกระโดดน้ำกันข้างบนสูงมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ามาเวลกล้ากระโดดไหมฮึบ โอ้โห กล้ากระโดดด้วยนะคะครั้งแรกนะเนี่ยที่กระโดดน้ำสูงมากไปด่านต่อไปไปเดี๋ยวเราไปถ่ายอีกมุมดีกว่า ป๊าป๊าก็ตามลำบากเหมือนกันนะเนี่ยมาเราได้มุมแล้วครับตอนนี้กำลังไต่เชือกข้ามเกาะกันนะครับด่านนี้ก็ถือว่าเป็นด่านที่แบบทรหดมากนะครับต้องมีเปียกทุกคนแน่นอนคนไหนไม่เปียกนี่ถือว่าเทพแล้วนะครับ มันก็มีกระโดดน้ำก็ต้องเปียกอยู่แล้วนี่ ใครที่ไต่เชือกมาไม่ได้นะครับก็ต้องลงน้ำแล้วก็ขึ้นกันฝั่งนี้ <laughs> ดูซิว่ามาเวลจะรอดไหมด่านนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วนะ โอ้ยสุดท้าย หล่นครับสุดท้าย หล่นกันหมดเลยครับโอ้โห ขอสัมภาษณ์หน่อยครับอันที่กระโดดน้ำรู้สึกยังไงบ้าง
เกือบจมมันลึกเลยมันลึกลงไปอ่ะ
มาเวลไม่เคยกระโดดสูงอย่างนี้เลยนะ
เมื่อกี้เกือบร้อง
โลเกือบร้องเลยโล
อะไร
ไปหลายวิ
ไม่ได้ร้อง
อุ้ย
มาเวทำเงี้ย
ไหนมาเวลทำไง
ไม่ได้ร้อง
สักพักก็เงียบสักพัก
แต่ข้าตา
ไม่ลูก
อ๋อกั้นหายใจไว้เปล่าตอนลงไป
จมลงไปไงแล้วพอโผล่ขึ้นมาน่ะมันตกใจไม่เป็นไรลูกนะ
มาได้
ได้กั้นหายใจไว้เปล่า
ได้กัน
เหรอ
อย่าก่อน
ไปด่านต่อไปเราจะลุยสไลเดอร์สูงสุดกัน
คนขึ้นไปหมดแล้ว
ด่านนี้ถือว่าสูงที่สุดเลยนะครับดูนะครับสไลเดอร์ครั้งแรกในชีวิตที่สูงที่สุดเลยตั้งแต่ขึ้นมานะครับลุย โอ้ โอ้ โอ้โห ลงอย่างปลอดภัยนะครับ มีการโชว์ด้วย โชว์ด้วยสบายมาก
เย้
เยี่ยมมาก
ด่านไต่เชือก
ไปเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าไต่เชือกอุ้ยคือตอนนี้อากาศดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม เหมือนฝนจะตกแต่ว่าไม่ตก ลุยลูก อันนี้สไลเดอร์จิ๋วโอ้ยจิบจิบ จิบจิบเนาะลูก จิบจิบเนาะด้านนี้ ไป โอ้สบายมากดูหน้าชิลมาก สะพานนี้ก็จะมีเชือกนะครับให้หลากหลายอันเลยให้ได้ปีนขึ้นมากันมีด่านไหนกะ
ฝั่งนู้นมีอีกด่านหนึ่ง
ด่านต่อไปจะเป็นที่ไหนรอลุ้นไปพร้อมกันเพราะว่าป๊าป๊ามามีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด่านต่อไปคืออะไร <laughs> zipline โอ้ยนี่นะครับก็มีผู้ปกครองเล่นด้วยนะครับเล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับมีผู้ปกครองลอยมาแล้ว zipline โอ้โห ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับเอาครับตอนนี้ก็ถึงตามาเวลแล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันว่าจะข้ามผ่านไหม ไป ถึงไหมถึงไหม ถึงครับท่านผู้ชม โอ้โหผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพักผ่อนของผู้ปกครองนะครับมีคาเฟ่ด้วยใครที่ร้อนๆนะครับระหว่างรอลูกทำกิจกรรมก็สามารถเข้ามานั่งพักในนี้ได้เลยเพราะว่ามีพี่ๆคอยดูแลความปลอดภัยอยู่ตลอดทุกโซนเลยนะครับไปเราเดินสำรวจสถานที่กันต่อว่ามีอะไรอีกไป ยังมีอีกเยอะด่านนี้ก็ถือว่าเป็นด่านใหญ่สุดเลยนะครับมีหลายจุดมากที่ต้องข้ามกันก็จะใช้เวลากันเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกันครับกว่าจะไปด่านต่อไปเราเห็นแวบๆนะครับว่ามีด่านบ่อโคลนด้วยโซนนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้บ่อนะครับหรือปาร์ตี้โฟมนั่นเอง ลงไหมลูก
ไม่ลง
เอ้าทำไมล่ะอ๋อ
เล่นนี่ มันจะปิดมันจะ
โอ้โหจะไปเล่นอันใหญ่ๆแต่ละจุดก็จะเป็นด่านที่แบบต้องใช้ พละกำลังสูง
ใช้สมอง
เฮ้ใช้สมองด้วยนะ อุ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บ ข้างล่างมันดิน ข้างล่างมันดิน
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 แล้วนะครับดูครับเด็กๆแต่ละคนก็สนุกมากใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะก็มากันได้หรืออยู่ต่างจังหวัดก็มาได้นะครับเขาจะจัดกันเป็นรอบๆ
เขามี2รอบอะรอบเช้า9 โมงถึงเที่ยงประมาณนี้แหละไม่แน่ใจแล้วก็รอบ2ก็คือบ่าย 2ถึง6 โมงเย็น
รอบบ่ายก็ถ้าไม่มีเมฆฝนก็ ร้อนอยู่นะเพราะว่าเราเล่นกันกลางแจ้งไงเอาละครับหลังจากที่เด็กๆเล่นน้ำกันเสร็จแล้วด่านต่อไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่สไลเดอร์โคลนเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าแต่ละคนจะมอมแมมกันแค่ไหนนะพร้อมหรือยังครับด่านต่อไป
สไลเดอร์คนเพิ่ม
ไปลุยลูกเอาละครับ ป๊าบโอ้โหสไลเดอร์แบบอย่างลื่นนะครับมาแล้วครับมาเวลฟ้าบ ยังนิ่งครับเรียบร้อยช็อกโกแลต โอ้โหเป็นไงครับไหนบอกไม่เลอะไงครับไหนบอกว่าสบายๆไงครับทำไม
ว่านี่มันเล่นคน
<laughs> ค่อยๆเดินนะครับอย่าวิ่งเดี๋ยวลื่น ไปเราไปลุยกันด่านต่อไปดีกว่าด่านต่อไปนะครับก็จะเป็นด่านที่ต้องจับกบนะครับ
มาเวลลงบอกกบยังไปลุยเอาให้ทุกอย่าง
ลุย ทางนี้
มาเวลลงไปเลย
<laughs> ลงไป
ลงไปเลยในบ่อกบลงไปเลยวิว
ลงไป อ้าวยังไม่ทันลงบ่อเลยจับได้แล้ว
ให้ป๋าหน่อยให้ป๋าหน่อยป๋าอยากจุ๊บกบ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา วาย วาย โอ้ย พอแล้วนะตอนนี้ฝนตกแล้ว ฝนเริ่มตกลงเม็ดใหญ่แล้วนะครับเวลแล้วมาดูบ่อนี้นี่จระเข้อนุบาล
อยู่อนุบาลไหน
แฮ่จระเข้ไม่ใช่คนลูกไปเราไปอาบน้ำกันอันนี้เดี๋ยวก็รอมาเวลอาบน้ำเสร็จก่อนเดี๋ยวก็มารับข้าวกันหนึ่งกล่องนะครับเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับกิจกรรมของฟาร์มลุงอ้วนนะครับโอ้โหมีหลายด่านมากมีทั้งลุยสวนลุยป่าแล้วก็ลงน้ำเปิดโคลนอีกตอนนี้ก็ฝนตกลงมาแล้วนะครับพอดีเลยเรามากันตั้งแต่บ่าย 2นะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอลูกอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็ขอตัวไปหาอะไรกินกันต่อวันนี้สนุกไหมลูก
สนุก
ชอบด่านไหนมากที่สุดอ่ะ 3ด่านนะชอบด่านไหนมากที่สุด
ช อบ zipline แล้วก็ที่กระโดดแล้วก็สไลเดอร์ยักษ์
โอ้ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
คลิปต่อไปเราจะไปไหนต่อฝากกดติดตามให้ถึง4 ล้านพันแสนเลย
เอ้ามาตอนต้นคลิปเพิ่งบอกแสนอยู่เลย
แล้ว กดติดตามให้ถึง400,000เลย
อ่ะต่อเลยลูก
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรกดติดตามให้ถึง400,000เลย
เดี๋ยวไปล้านเดี๋ยวไปแสนยังไงเนี่ยจะให้คนติดตามยุบเลยลูก
อยากให้ไปไหนอีกคอมเมนต์มาเลยนะโอเคไหมครับ